สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรพี่น้องได้ดูนะ เอาคลิปนี้แล้วกัน มีพี่น้องขอมามากนะครับ เรื่อง SLX DC เขาอยากดูเขาอยากรู้ระบบว่ามัน ตีเป็นยังไงนะครับ ตั้งแต่ที่ได้มานะ มาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแบบ ง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผม รอกตัวเนี้ย มันเป็นเบอร์เจ็ดสิบนะครับ เบอร์เจ็ดสิบก็คือ ที่มันเล็กกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เบอร์ร้อยนะครับ พวก Shimano จะมี หนึ่งห้าศูนย์นะครับ แล้วก็เบอร์ร้อย แล้วก็เบอร์เจ็ดสิบประมาณนี้นะที่ ที่เขาขายนะครับ ที่มีลงขายกันเนาะ เบอร์เจ็ดสิบเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วก็ ใช้ในงานที่ไม่ อ่ายังไงอ่ะไม่ไม่ ไม่หนักมากเอาง่ายๆนะครับ งานปลาช่อนนี่โอเคเลย ตัวนี้ผมใช้มาประมาณสองเดือนแล้ว ดีทนนะครับ ตีไกลนะครับ ดีแล้วทนและตีไกลนะครับ แล้วเสียงชิปหวานมากนะ ตัวนี้นะ ใส่สาย พี อี สองนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นสาย พี อี สองอยู่ สาย พี อี สองใส่ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเมตรน่าจะได้นะครับ สำหรับตัว SLX DC XT นะ ตัวนี้จะเป็น XT ตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับ ของ SLX นะครับ ราคาก็ แปดพัน กว่าบาทนะ แปดพันหกร้อย ประมาณนี้ เอาปัญหาก่อน ปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือ อ่า เวลาตีนะครับ เวลาตีไปเนี่ยนะครับ เวลาตีไป เวลาหมุนมาเนี่ยบางทีมันก็จะ อ่า ยังไงล่ะ มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ ในเวลาสองเดือนนะ มีเสียงหน่อยๆ เหมือนจระบีมันแห้งหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้อง ต้องอ่ารื้อนะครับรื้อแล้วก็ หยอดน้ำมันดูใหม่ เพราะว่าเราใช้งานเนาะ บางทีจระบีมันก็แห้งได้นะ น้ำมันมันก็แห้งได้ หมุนมาก็จะมีเสียงนิดๆนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ขึ้นมือนะ จะมีเสียงหน่อยๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร ก็แค่นี้แหละ แต่ว่าเรื่องดีนี่ตีไกลตีลื่น นะครับ ตียังไงก็ไม่ฟูนะ เพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ซี ไฟ นะครับ ตัวนี้ มีปรับ ปรับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ตัว M นะ ตัว M ตัวเนี่ย โหมด โหมดสวนลมอะตัวเนี้ย ปรับได้ เดี๋ยวผมปรับเป็นที่ Open ก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ ที่ว่าคอมเมนต์มาบอกว่า น้ารีวิวฝาลอกให้หน่อย ดูนะครับ คลิปนี้แหละ ฝาลอกก็เป็นแบบนี้เนี่ย นี่ครับ ฝาลอกเป็นแบบนี้ ก็มีโหมด พี อี N Full นะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ พี อี เนี่ยเห็นไหมขาวๆเนี่ย ขาวๆเล็กๆ ตัวนี้อยู่ที่ พี อี เนี่ย แล้วก็มี N ด้วยนะ เนี่ยลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันก็เป็นลูกปืนแบบนี้เลยเนี่ย เหมือนลูกปืนเซรามิก ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะ หรือลูกปืนสแตนเลสธรรมดาก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันป้องกันน้ำเค็มอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ไม่รู้ลึกซึ้งเท่าไหร่นะ รู้แค่ว่าเป็นลูกปืน แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกปืนอะไร ไม่ได้ ไม่ดู ไม่ได้ดูว่าที่เขารีวิวนะครับ อันนี้ซื้อมาใช้โดย โดยจริงๆเลย นี่ระบบมันก็มีประมาณนี้แหละ แต่ body มันเป็น body อากานิอะไรก็ไม่รู้ นี่เห็นไหม นี่ฝามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ใช้มาก็มี มีเป็นอย่างเดียวนั่นแหละ เวลาหมุนนะมันจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องล้างดูเพราะว่าอาจจะมีเศษคราบน้ำคราบอะไรเข้าไปก็ได้นะ นี่ก็เป็นตัวล็อก ธรรมดาทั่วไป กดให้มันดังแก๊กเลยล็อก แต่ส่วนมากผมจะตีอยู่ที่โหมดสองนะ โหมดสองนะตัวนี้โหมดสองจะตีได้ดี ตีได้ไกลนะครับ คุมฟูได้ดีมาก รูปทรงสวย รูปทรงสวยเล็กกระทัดรัดนะครับ เล็กกระทัดรัดเลย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ผมมารีวิวให้แล้วนะ สำหรับคนที่ถามว่าฝาลอกเนี่ย รีวิวฝาลอกให้ผมดูหน่อยนะครับ แล้วก็เลยมาบอกข้อดีข้อเสียด้วย แต่ส่วนมากจะเป็นข้อดีซะเยอะนะครับ ลอกราคา แปดพัน กว่าเนี่ย มันจะดีมาก ก็คือเรื่องตีจะไม่มีฟู่เลย ผมรับประกันเลยรุ่นเนี้ย ตีร้อยไม้ก็ไม่ฟู่ร้อยไม้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ท้าให้ลองด้วยนะครับผม สำหรับโหมดนี้นะ โหมดสองนะ เนี่ยตีได้เลย ถ้าตีฟู่ผมให้ลอกฟรีไปเลย ตัวนี้ใช้ดีทนตั้งแต่ที่ใช้มานะ ก็คือมีคูราโด เอส แอล เอ็กซ์ ธรรมดา แล้วก็สกอร์เปียน ดี ซี ผมใช้มาหมดแล้ว มาจบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จบสุดเลย ไม่หนักเบานะครับ ถือไม่เหนื่อย ตีทั้งวันไม่เมื่อยนะครับ รอบพวกนั้นตีเหนื่อยนะครับ ตีเมื่อยนะที่ผมใช้มาเมื่อก่อนนี้ เป็นเบอร์ร้อยห้าสิบอะ พวกนั้นจะเหนื่อย ตีเมื่อยเลยแหละ เพราะว่าเราตีอย่าปลอมเราตีทั้งวันนะ ตีทั้งวันเลย ก็เลยมาเจอตัวเนี้ย ตีเบามาก แล้วก็คัน บวกกับคันที่มันน้ำหนักเบาอ่ะ มันจะตี ตีสนุก ตีไม่เหนื่อย ตีไม่เบื่อนะครับ ตีสำหรับรอกตัวนี้กับคันตัวนี้นะ โอเค ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ